ตอนเทศกาลหิมะจากเมืองเหนือโกโรง
หิมะจะหนาพอเล่นไหมนะ นี่กันจังออกไปข้างนอกกันดีไหม
หนาวหนาวหนาวที่สุดเลยแม่
อธิบายสักนิดนะครับหนาวที่สุดเนี่ยคือสำเนียงท้องถิ่นแถบตอนบนแปลว่าหนาวคัดครับ
กันจังเหนือสักหกสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ไอจังไม่หนาวหรือไง
ก็หนาวแหละ แต่หิมะตกเนี่ยมันโรแมนติกไม่กับเปอร์เซ็นต์เลย
วันหิมะตกแบบนี้อะนะ
เอ๊ะ
อยากกินราเมงอุ่นๆจังเยยเงอ
กันจังโรแมนติกศูนย์เปอร์เซ็นต์
มีงานเทศกาลหิมะหน้าสถานีล่ะ
เทศกาลหิมะนี่อันเดียวกับที่ฮอกไกโดตอนนี้น่ะเหรอ
เทศกาลหิมะที่เนี่ยมีแค่ร้านน้ำแข็งใสให้กินต่างหากโกรง
เฮ้ยหนาวขนาดนี้ยังกินน้ำแข็งใสกันอีกเหรอเนี่ย
กันจังเหนือร้อยเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว
อธิบายอีกนะครับน้ำแข็งใสที่ว่านั่นก็คือ
น้ำแข็งใสนั่นแหละโกรง
อ๋อใช่แล้วครับ
นั่นไงโกรง
เฮ้ย ยุย แล้ว ได้กลิ่นตุ่ๆของพวกโดรอมโบ้แฮะ
เพื่อฉลองเทศกาลหิมะของฮอกไกโดเราจึงพร้อมบริการท่านเป็นพิเศษนะคะด้วยน้ำแข็งใสส่งตรงมาจากที่นั่นเลยค่ะ
ใครกินเร็วที่สุดชนะอย่าแพ้เขานะทุกคนถ้าไม่รีบกินมันจะละลายหมดนะขอรับ
งับไว้
เหมือนทุกคนจะยังไม่จ่ายเงินนะน้ำแข็งใสนั่นฟรีเหรอ
นั่นพวกโดรองโบไม่ใช่เหรอโกรง
ของฟรีไม่มีในโลกหรอกปู่ฉันสอนมาตั้งแต่เด็กเนี่ย
โมยากิน้ำแข็งหมดแล้วนะ
โอ้ขออภัยหลายด้วยขอรับ
เอ๊ะเออเออโอ้ยโอ้ยหิมะมันไม่พอแล้วอ่ะโยนก็ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเย็นเย็นเย็นมากเลย
อ้าวเฮ้ยคอนซูรารีบๆเอาหิมะมาเติมหน่อยสิ
โอ้เย็นเย็นเอาเอาไปดิ
อ้าวเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยทำอะไรแบบนี้เขาไม่เอาด้วยนะขอบอกปะโถ
เอาล่ะทุกท่านคะรับประทานแล้วก็ขอเก็บค่าน้ำแข็งใสนะคะแก้วละหมื่นเยนค่ะ
อะไรใสหมื่นเยน
น้ำแข็งนี่ส่งตรงมาจากฮอกไกโดค่าขนส่งก็เลยสูงตามตัวขึ้นไปด้วยนะขอรับขอบอกเด้อ
ไหนบอกว่าให้กินได้ไม่อั้นยังไงล่ะ
ก็บอกว่าไม่อั้นแต่ไม่ได้บอกว่าฟรีนี่นะ
โอ้โหมีเล่น
เข้าใจหรือเปล่าล่ะ
ไม่เข้าใจได้ไง
ได้นะงั้นร้อยเยนก็ได้ร้อยเยนค่ะ
อ้าวร้อยเยน
ท่านโดรันเจ้าขอรับลดเยอะเวอร์อีกแล้ว
ก็แหมทุกอย่างเราก็ได้มาฟรีไม่ใช่หรือไงล่ะ
เอาไปเลยไปเลย
ไปไป
เย็น
เอาไปมามา
ขอบคุณหลายๆ
เฮ้ยแพ้ใจไม่หายโกงนี่
อ่ะให้แค่หนึ่งร้อยเยนแต่ก็รวมได้ตั้งขนาดนี้เลยนะครับ
ไปกันเถอะ
ไปกันไปกัน
ไอ้นี่มันคือน้ำแข็งจากฮอกไกโดจริงๆอะเหรอ
มันแปลกๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะลองตามไปดูกันมา
นั่นสิ
ใครบอกให้มานอนรออยู่ตรงนี้
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไม่หนาว
ทาสุระแกมีเวลาว่างขนาดปั้นเจ้านี้ได้เลยเหรอเนี่ย
นั่นนั่นผมไม่ได้ปั้นนะ บุย
ไอ้คือโดโกรุเบะเองเด้อ
โดโกรุเบะ
โอ้ย
คารวะ
เรามีแหวนอยู่ที่ฮอกไกโด
ฮอกไกโดเหรอ
เกล็ดความรู้จักโดกุจังในตอนนี้ฮอกไกโดที่เพิ่งบุกเบิกเมื่อสมัยเมจินั้นภายในสี่ปีก็ได้แบ่งออกเป็นสามจังหวัดแล้วละเด้อ
และที่เทศกาลหิมะเมืองซัปโปโรนั้นให้ไปหาชายที่ชื่อเจ้ามันเทศโกรอนเจ้านั่นจะรู้ที่ซ่อนแหวนเด้อ
มันเทศโกรอน
เหมือนเคยได้ยินชื่อนี้ที่ไหนนะเนี่ยเนาะ
เขาก็คือชายที่พาลูกย้ายจากโตเกียวไปฮอกไกโด เพื่อครอบครองแหวนนี่ไงล่ะเด้อ
อีหลีบ่ถ้าช้าต้องไม่ทันแน่เลยเด้อท่านโดรอนโจ
ถ้าทำพลาดแล้วก็ได้รับโทษที่หนาวถึงขั้นกระดูกแน่เด้อ
อีกแล้วโอ้ยโอ้ยยังไม่ทำอะไรเลย
ท่านโดรอนโจตัวดำหมดแล้วขอรับ
เฮ้ยเจ้าพวกบ้าฉันไม่ยอมให้พวกสมัครเล่นได้แหวนไปหรอกนะ ว้ายตายแล้วตายแล้วตายตาย
เราจะยอมให้พวกนั้นได้โดกุโร่ดิงไปไม่ได้หรอกนะ
อ๋อ
พูดถึงฮอกไกโดก็ต้องหิมะหิมะสีขาวก็ต้องคู่กับกระต่ายสีขาวนะครับแมนบอ
ฉลาดมากเลยบยักกี้
ดูแล้วยังไงล่ะเป็นเกียรติมากที่ได้รับคำชมเชยนี้ขอรับขอ
เจ๊อยากจะกูก้องร้องชื่นชมให้ก้องโลกไปเลยนะเนี่ย
ขอขัดคอหน่อยถึงเป็นหมูก็เป็นต้นไม้ได้นะครับ
อาจารย์มาทำไม
ไปฮอกไกโดกัน
เอาล่ะเอาล่ะโซโซ
ยัตเตอร์
ยัตเตอร์
ワンワンワンチンチンチン one two エリア two three サイレンの音高らかに地球の裏表ひと飛びただいま出動やった画面に隠した正義の心、ドロンボたちをぶっ飛ばせ。エンジンブルブル絶好調、足を上げてチンチン、勝利のポーズだ。はい、驚くほどに強いんだ。やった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 マン。
อยากได้เสื้อหนาวจัง
นี่ตอนนี้ติดลบสิบองศาล่ะหนาวสมกับเป็นฮอกไกโดเลย
โอ้โห
ตุ๊กตาหิมะใหญ่เบ้อเร่อเลยโกลง
นี่แน่ไม่ใช่ตุ๊กตาหิมะหรอกนะโอโมจามะ
อธิบายนิสนะครับงานเทศกาลหิมะที่ซัปโปโรนั้นจะมีการปั้นหิมะเป็นรูปสถานที่หรือตัวการ์ตูนดังๆจากทั่วโลกทุกปีเทศกาลนี้ดังมากๆนะขอบอก
เพื่อจะไม่ให้พวกนั้นได้แหวนโดโกโร่ริงไป เราจะต้องหาคนที่ชื่อมันเทศโกรอนให้เจอก่อน
แต่มีคนเยอะอย่างเงี้ยโอกาสหาเจอไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
หน้าตาก็ไม่เคยเห็นแล้วเราจะหาเจอได้ยังไงกันล่ะเนี่ยโอ้ยหนาวก็หนาว โอ้ย นี่มีอะไรเหรอยัตเตอร์ฮง
จะไปไหนเหรอยัตเตอร์ฮง
นี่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  นี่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 
นี่เมื่อวานได้ดูนารูโตะไหมโถ อะไร หมายกเป็นไรไปอะปะตาลีอ๋อโอ้โหนี่หมาเหรอเนี่ยฮะ
บู ยัตเตอร์ฮง
ขอโทษนะจ๊ะตกใจใช่ไหม
แม่แม่ไม่เป็นไรค่ะพี่
เจ้านี่ชื่อยัตเตอร์ฮงนะพวกเรามาจากโตเกียวเพื่อตามหาคนน่ะ
จากโตเกียวเหรอคือว่าเดือนที่แล้วพวกผมก็เพิ่งมาจากโตเกียวอะฮะ
มากันแค่สองคนเหรอจ๊ะ
คือว่าพ่อบอกว่าจะให้ดูอะไรเจ๋งๆที่เทศกาลนี้นะ
คือว่าเป็นคำพูดในปากของเด็กน้อยผู้นี้นี่เอง
ของเจ๋งๆเหรอ
แต่พ่อไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ
เดา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อของเธอชื่อมันเทศโกรันใช่ไหม
คือว่าถูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฮะแล้วพี่รู้จักชื่อพ่อผมได้ยังไงอะ ทำไมเราใจเต้นนะ
ชัยโย
โชคเข้าข้างและโกโร
อธิบายนิดนะครับยัตเตอร์แมนดวงดีเสมอนะ
เออคือพวกพี่น่ะมาจากโตเกียวเพื่อตามหาคุณมันเทศโกรอนนะจ๊ะ
ตอนนี้พวกเธอพักอยู่ที่ไหนเหรอ
อ๋อ
ในขณะนั้นเองพวกโดโรโบก็ยังหากันไม่เจอ
เอาอย่างนี้ไหมเราลองไปถามพ่อที่พาลูกมาทุกคนเลยดีไหมขอรับ
ขออภัยครับคุณใช่มันเทศโกรอนหรือเปล่าครับ
เออไม่ใช่แล้วครับมันสำปะหลัง
อ๋อเหรอ
เออนี่รู้จักคนชื่อมันเทศโกรอนหรือเปล่าคะ
ไม่รู้จักครับ
อ๋อเหรอ
อ่า you คือมิสเตอร์มันเทศโกรอนแมน
จะใช้ได้ยังไง
คุณมันเทศโกรอน
ออกมาหน่อยสิไหน
โอ้ยไม่เจอคุณมันเทศโกรอนเลย
ทำไมพวกเราต้องถ่อมาลำบากถึงที่หนาวๆแบบนี้ด้วยเนี่ยไม่มีไอเดียดีๆเลยเหรอหอ
เออไม่มีเลยครับ
โมตาริ
เอ๊ะ
เสียงเสียงอะไร
อะไรอะ
โมตาริเบล
เอ๊ะเอ๊ะ
โมตาริ
อะไร
เบล
โปตาริอะไรโปตาริเบล
แล้วโอ้ยโอ้ย
เป็นยังไงบ้าง
มันเจ็บนะ
ท่านโดรอนโจ
เป็นไรไหมครับ
โถ่เอ้ยทำไมเดินไม่มองทางเลยอะ
ขอโทษจริงๆนะครับ ผมมัวแต่ตามหาลูกๆคุณไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมครับ
หาลูกๆเหรอเอ๊ะ หรือว่าไม่จริงนะนายก็คือหรือเปล่าอะ
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะ
เออนายคือคุณมันเทศโกรอนหรือเปล่า
โอ้ลืมไปครับเผลอครับทำไมคนไฮโซอย่างคุณถึงรู้ชื่อผมได้ล่ะครับเนี่ยอธิบายไปนะครับรู้สึกว่าพวกโดรันโจจะโชคดีกว่ายัตเตอร์แมนซะอีกนะครับเนี่ย
นายรู้ไหมว่าแหวนโดกุโรริงอยู่ที่ไหนอ่ะ
หาเออผมรู้จักของแบบนั้นหรอกครับผมรู้แค่ว่ามันมีแหวนที่งดงามกว่าแหวนใดในโลกอยู่
แหวนที่งดงามกว่าแหวนใดในโลกงั้นเหรอ
ผมอยากให้ลูกๆได้เห็นแหวนนั่นก็เลยพามาที่นี่ครับ
เฮ้ยปล่อยให้เป็นแบบนี้มันจะดีเหรอขอรับท่านโดรอนโจ
ช่างเถอะนะเขาเป็นลูกไก่ในกำมือของเรา
หนาวๆแบบนี้ลูกไก่ตายกันพอดีครับ
เดี๋ยวลูกไก่ตกน้ำแข็งว่ายน้ำไม่ได้
เมื่อไหร่จะเลิกบ้าพอสักทีโกรอนนะเขาอยากได้แหวนโดกุโรริงนี่มากเดี๋ยวเขาต้องไปเอามันมาแน่ๆเลยนะแล้วเราก็ปล่อยเขาไปก่อนสิแล้วเราก็ให้แย่งแหวนมันมาอีกทียังไงล่ะเป็นไงแผนน่ะฮะ
อาล่ะโฮล่าซาซา
นี่คือบ้านของพวกเธอเหรอ
เหมือนกระท่อมเลยโกรง
ไม่มีทั้งไฟทั้งแก๊สได้บรรยากาศสุดๆไปเลยอะนะ
สวยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้า
หนูชอบบ้านนี้มากเลยค่ะแต่พี่เขาไม่ชอบเท่าไหร่อะ
เอ๊ะ
คือว่าคุณแม่เขาไม่ชอบที่หนาวหนาวอ่ะเลยยอมอยู่ที่โตเกียวคนเดียว ผมเลยอยากรีบกลับไปโตเกียวไปหาแม่เหมือนเดิมอะครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
คือว่าพ่อบอกว่าอยากให้ดูแหวนนั่นให้ได้ก็เลยให้พวกผมมาด้วยดิ
ยังไงก็อยากให้ดูเหรอ
โดกุโร่ลิงได้เลยโกรง
อืมเคยเห็นไหมแหวนนั่นน่ะ
ยังไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ขอร้องนะฮะช่วยพาพวกผมกลับไปโตเกียวทีนะฮะ
เอ๊ะ
ก็พ่อนะคิดถึงแต่ตัวเองอะไม่คิดถึงความรู้สึกของพวกผมเลยอะครับ
พี่คะ
เออ เออเออ
เอาเอากลับมาแล้วเหรอลูก พ่อเป็นห่วงแทบแย่แน่บิวคุงโปตริ
ขอโทษนะคะคุณพ่อ
ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้องนะลูกนะ
พวกยัตเตอร์แมนนี่นะทำไมพวกมันถึงไม่อยู่ที่นี่ก่อนพวกเราล่ะฮะโบยักกี้ตอบสิ
มาถึงก่อนก็ไม่ได้แปลว่าพวกนั้นจะได้แหวนไปนะขอรับปล่อยมือเธอหายใจไม่ออก
ช้าไม่ได้แล้วพวกเราต้องรีบไปหาโดกุโรริงให้เจอก่อนพวกมันนะ
เอาล่ะโฮไรโซโซ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ยาย นี่เนี่ยนี่ นี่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 เฮ้ยโอ้ย แล้วทำไมต้องผ่าฟืนด้วย
ถ้าจะอาบน้ำต้องผ่าฟืนเพื่อไปต้มน้ำเดี๋ยวผมจะสอนให้นะ เฮ้ยยอ
โอ้โห
เป็น
หกชิ้นเลยเหรอ
ใช้แรงจากสะโพกนะครับ อ้าวทำดู
ครับผม พ่อนายนี่เจ๋งเป้งสุดๆไปเลย
คือว่าถึงไม่มีฟืนเราก็ต้มน้ำได้เนาะ
เอ๊ะ
อืม อย่างโหเหมือนได้เจออะไรอุ่นๆตรงนี้ครับ
โดกุโรริงหรือเปล่าล่ะ
เออนั่นสิอุ่นจังเลยอะไรนะอยากรู้จังเลย
นั่นมันสะดือฉันต้องหอกไหลเบือกเอ้ยบ้าจริง
โอ้ยว่าอะไร
น้ำไหมจ๊ะ
โปตริจังใจดีร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
เป็นเด็กดีไม่เหมือนพี่ชายเลยโกรง แค่นี้ก็อุ่นขึ้นแล้วล่ะเนาะ
ดีจังเลยนะยัตเตอร์โฮ่ง
ย้อย นี่แน่ได้แค่สอง แต่ก็ได้เสร็จแล้ว
ทำได้ดีมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ
ฮ่าครับครับเออ เอ๊ะ นี่มันแก๊สนี่นา หรือว่าที่นี่ก็มีแก๊สใช้เหรอครับเนี่ย
มีสิครับแต่ว่าได้ออกแรงตอนหนาวๆน่าจะอุ่นกว่านะครับ
ธรรมชาติมากเกินไปแล้วมั้ง
โดกุโรริงจ๋าออกมาหาป๊าป๋าหน่อยเร็ว
มันอยู่ที่นี่จริงๆเหรอเนี่ยนะขุดเข้าไป
เหนื่อยจังเลยไม่ไหวแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วขอบอกไม่ไหวเฮ้ยเฮ้ยเลื่อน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 เฮ้ยระวังเลื่อนเลื่อนเลื่อน
อะไรอะไรอะไร
สุดไปดิ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โห
มีแถม
เออคือว่าคุณโกรอน เรื่องแหวนนะครับ
อ๋อรู้ด้วยเหรอครับ
เออเย้เออคือผมสนใจแหวนนั่นเหมือนกันนะครับ
เรื่องนั้นนะครับมันเกิดตอนที่ผมยังเด็กอยู่ มันสวยมากเหมือนอยู่ในความฝันเลยจนถึงทุกวันนี้ผมยังจำภาพวันนั้นได้ติดตา ถึงผมจะพาเด็กๆมาที่ฮอกไกโดเพื่อให้ดูสิ่งนั้นก็เถิดนะแต่ มันก็ไม่ใช่ว่าอยากดูแล้วจะได้ดูนี่ครับ ถ้าพรุ่งนี้เราไม่ได้เห็นแหวนที่งานเทศกาลหิมะ ผมก็ จะตัดใจพาบิลกับปโตริกลับโตเกียว
กันจัง นี่รู้ที่ซ่อนของแหวนโดโกโรริงหรือยัง
เหมือนจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในงานเทศกาลเนี่ย แต่ว่าคุณโกรอนเองก็เหมือนจะรู้แค่นั้นเหมือนกันนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ใครน่ะโกรง
นั่นใครอ่ะ
หมาหรือเปล่า
ฮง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 หรือว่าแมวนะ
หมูหรือเปล่านะ
อุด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 
สวนสัตว์หรือไงเนี่ยยีราฟไม่ใช่เหรอ
เออร้องไงดียีราฟยีราฟยีราฟ
ยีราฟไม่ได้ร้องแบบนั้นซะหน่อยอย่ามามั่วเลย
ต้องเป็นขโมยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
หลงกลแล้วล่ะโกรง
ยีราฟจะมาร้องที่ไหนแล้วโบยักกี้เนี่ย
ลืมนึกไปเลยขอรับ
ไม่เจอกันหน้าเลยนะ
นั่นไง
พวกฉันนะขอโดกุโรริงไปก่อนนะยะ
สำหรับพวกแกต้องโดนนี่หน่อยไปเลยพัดกันสาดเข้าไป
แจกไอพอร์ต
ไม่
ไม่มีอะ ว้าวช็อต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 วางวาง
งั้นก็ต้องเจอปืนปรับสภาพนี่หน่อยเป็นไง พูด
เย้ย น้อยอุตส่าห์ผ่าแทบตายต้องเจอนี่แล้วลูกบอลเมจิก
เฮ้ยบอลอะไรนะอ้อย
สลบไหมสลบไหมสลบดิสลบสลบมาก ชับชับ ยึบ
ทำไมไม่เรียกหุ่นยนต์ออกมาให้มันรู้แล้วรู้รอด
อาราโฮราซาซาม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 าเร็วเร็วเร็วกิ้วกิ้ว
เดี๋ยวพวกเราจะต้องไปเจาะรูปปั้นหิมะเพื่อหาโดกุโรริงกันนะ
อาราโฮราซาซา
เราต้องปกป้องเทศกาลหิมะ และต้องปกป้องความฝันของคุณโกรอนด้วยมายัตเตอร์โฮ่ง ย่า ถ้ามียัตเตอร์แมนอยู่แล้วก็
ความชั่วร้ายในโลกจะต้องสลาย
บทพูดโบราณเนี่ยที่ใช้กันมาตั้งแต่รุ่นแม่อีกและจัดการมาเลยพวกเรา
รับแซบโจมตีด้วยอุ๋งอุ้งกระต่ายน้อยบนหิมะ กดเขาให้
ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ยัตเตอร์โฮ่งต้องแพ้แน่
พลังเมเกอร์ไง
ยัตเตอร์โฮ่งพลังเมเกอร์จ้า
ชาร์จพลังงานเต็มเปี่ยมสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งออกโรง อธิบายให้ฟังนะครับ โยซากุก็คือเพลงที่โด่งดังไม่ไหวแล้วในญี่ปุ่นเพลงนี้นี่เอง
โบยากิมันเอาตัวประหลาดออกมาอีกแล้วนะทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ
เข็มจากนรกกระต่ายกลายเป็นเม่น ตูดเข้าให้
สิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งแพ้มันเหรอเนี่ย
เฮ้ยแย่แล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ลงง่ายๆหรอก
ทำยังไงดีอะโบยากิ
โดนต่อจะกล่นเลย
อย่างนี้ต้องเจอปฏิบัติการสุดร้ายกาจซะแล้ว
ได้แน่
ได้แน่
ได้แน่ตอนแน่แน่แกเอ้ย
หน่อยตูดเข้าให้ สำเร็จ
สำเร็จแล้วเย่ล่วงล่วง
ดีใจเร็วเกินไปหรือเปล่า
เบอร์
อะไร
เออเอา เฮ้ย โอ้
แพ้อีกแล้วจู สำเร็จแล้ว
เจ๋งมาก ต่อไปอย่าลืมท่าแห่งชัยชนะ ยัตเตอร์ยัตเตอร์ยัตเตอร์แมน
ยัตเตอร์โฮ
เอ๊ะ ว่าแต่ตกลงแหวนโดกุโรลิงอยู่ไหนกันเนี่ย
เหมือนจะอยู่ตรงนั้นนะโกรง
ฮะ
บิวคุงโปโตริดูให้ดีนะลูก นั่นคือแหวนที่วิเศษมากเลยล่ะ
ว้าว
พ่ออยากให้บิวคุงกับโปโตริได้ซึ้งถึงความงามของธรรมชาติเลยอยากให้ลูกๆได้เห็นแหวนวิเศษนี้เหมือนกับพ่อตอนเด็กๆยังไงล่ะ
สุดยอดเลย
ก็แค่พระอาทิตย์ขึ้นนะโกโร
แต่ว่าสวยจังเลยเนาะ
ขอบใจพวกลูกๆมากเลยนะที่ยอมมากับพ่อนะเอาแล้วกลับโตเกียวกันเถอะ
พ่อฮะผมชอบฮอกไกโดแล้วล่ะจะอยู่ที่นี่ตลอดไปก็ได้นะ
บิว
พี่คะ
วิเศษ สามร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าไม่ใช่โดกุโร่ริงนะ
นั่นสิ
แม่คะ
แม่แม่
แม่จ๋า
ดีจังนะที่มาฮอกไกโด
เออ
โอ้โหสภาพเป็นโดกุโร่ริงที่ใหญ่ใช้ได้แต่ว่าใช่ของจริงหรือเปล่านะ
นั่นมันใส่นิ้วบ่ได้นะ
เฮ้ยเสียงนี้
จังซี่มันต้องถอด
โดกุโรเบ้โดกุโรเบ้
โอ้ใครอ่ะเฮ้ยเจ้าเดิม
มาทาง
ตายแล้ว
แง
วันนี้จากความตื่นเต้นของบิว และครอบครัวที่ได้เจอกัน และฝันของคุณพ่อเป็นจริงยัตเตอร์ยัตเตอร์ยัตเตอร์แมนซึ้งนะครับ
寂しいねアルバムの中の笑顔は優しくてずっと永遠だと思ってたのに追いかけることがなぜできないんだろう。いつまでも君のこと忘れない。巡る時に流されても交わす愛震えてても歩き出せる。
เดี๋ยวจะมีแฟชั่นโชว์ไฮโซเลิศหรูมาให้ดูล่ะ
ชุดที่เหมือนถุงใส่ขยะนั่นน่ะเหรอ
กันจังเซนด้านแฟชั่นเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์